จู่ๆทำไมคุณโทนี่มาบอกว่าเอ่อน้องสาวจะกลับบ้านซะงั้น
เออ
เซลล์ขนาดว่าวันนี้คงศาลไม่รับมั้งเลยจะเดินหน้าต่ออะไรอย่างนี้เปล่า
เออ
โอ้ยผมผมว่าคือหนึ่งโยนก้อนหินถามทาง อะไรจะเกิดก็เกิดผมว่าคุณทักษิณเนี่ยผ่านถึงจุดที่ว่า ไอ้ไอ้ความคาดหวังก็คือไม่ไอ้อะไรก็ไม่คาดหวังนะครับคือโดนก็โดนไม่โดนก็ไม่เป็นไรแต่เรื่องกรณีคุณยิ่งลักษณ์ผมว่าเป็นภารกิจ mission สุดท้าย ใช่ไหมครับที่ว่าเป็นความคาดหวังสูงสุดของคนตระกูลชินวัตรที่จะปลดแอกหรือจะนำสามารถคุณนำคุณยิ่งลักษณ์กลับมาสู่ประเทศไทยแต่เราก็ทราบว่าคุณยิ่งลักษณ์กลับมาได้เสมอกลับมาได้ตลอดเวลาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ใช่ไหมครับมันมันไม่ยากเลยเพียงแต่ว่าการโยนก้อนหินถามทางอ่ะ
อ่า
ทั้งหลายทั้งปวงไม่ต้องมาถามสื่อมวลชนไม่ต้องมาถามผมหรือถามใครผมว่าประชาชนก็บอกว่ามันจะเข้าอีหลอบเดียวแบบคุณทักษิณนะสิใช่ไหมครับ
อืม
ว่าการกลับมาคุณยิ่งลักษณ์ตรงนี้ต่างหากที่มันเป็นอ่าเป็นไฟสมขอนมันเป็นความร้อนแรงทางการเมือง เอาละหลายคนบอกเฮ้ยคุณยิ่งลักษณ์แตกต่างแค่จากคุณทักษิณเยอะเงื่อนไขอายุมันก็ยังไม่ถึงใช่ไหมครับแล้วก็คดีความก็
อืม อืม
สามารถจับมาดำเนินคดีได้เลยและคดีบางคดีก็ยังไม่สิ้นสุดจะต้องมาฟังคำพิพากษาอีกใช่ไหมครับ มีอธิบายหนึ่งสองสามสี่แต่ที่คนบอกว่าร้อนเนี่ยเพราะว่าทั้งหลายทั้งปวงคุณก็เห็นนะใช่ไหมครับว่าคนก็เชื่อว่าเอ๊ะคุณทักษิณก็ยังไม่ได้นอนเรือนจำแม้แต่คืนเดียว แล้วคุณยิ่งลักษณ์ล่ะเข้ามาเดี๋ยวก็ป่วยล้มป่วยอะไรอีกหรือเปล่าตรงนี้ต่างหากสิครับที่คนเขามองเรื่องอ่าอะไร การตั้งคำถามไปสู่กระบวนการยุติธรรมว่าจะมาอีหลอบเดียวแบบคุณทักษิณหรือเปล่าคือถ้าคุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาท่านกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีจะเขายื่นขอเกณฑ์พระราชทานอะไรเขาก็แบบที่คุณทักษิณทำก็กระทำได้แต่คดีความไม่ได้สิ้นสุดนะฮะบางคดีก็ต้อง
ครับ
รอรอรับนะครับ คำพิพากษาต่อไป ทั้งหลายทั้งปวงผมว่าเป็นการโยนก้อนหินคำถามและสองคือเราต้องการเรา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 เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการที่คุณทักษิณเดินเกมอย่างเป็นระบบ
อืม
นะครับแม้การให้สัมภาษณ์สื่อนิเคอิรีวิวเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ย คุณก็รู้ว่านิเคอิรีวิวเนี่ยเลือกเวลาเลือกกลุ่ม target เนี่ย กลุ่มคนผู้อ่านเนี่ยเป็นใคร นะฮะคือระดับ upper ชนชั้นกลางขึ้นไปทั้งทั่วภูมิภาคหรือแม้กระทั่งชนชั้นนำที่เราติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยการกรองหรือการถอดรหัสข้อความเนี่ยแน่นอนว่าสื่อมันในเรื่องคุณภาพมันมินถึงอยู่แล้วแต่เขาก็ต้องการสื่อให้เห็นว่าเออความเคลื่อนไหวทางการเมืองกลุ่มเป้าหมายที่อ่านเป็นใคร นะครับดังนั้นเป็นการวางแผนเตรียมการอย่างเป็นระบบ นะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ย
อืม
นะฮะ ใดๆก็แล้วแต่คือการใช้พื้นที่ตรงเนี้ยพูดเรื่องประเด็นการเมืองระดับชาตินโยบายของพรรคหรือแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวเนี่ยในสนามเวทีเลือกตั้งอุดรธานีใช่ไหมครับคือเท่ากับว่า
ครับ
cover พื้นที่นะการเมืองหมดเลยนะครับแม้ว่าพรรคประชาชนหรือการเมืองส่วนอื่นๆจะขับเคลื่อนยังไงก็ตามเนี่ยคุณทักษิณยังกลายเป็นสีสันอันดับหนึ่งอยู่ดีนะครับ
อืมก็อาจารย์ไปเวทีอุดรเนี่ยเขานะฮะเปลี่ยนแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นสทร นะฮะเพราะฉะนั้นมันมันต้องทำให้สมความเป็นสทรนะ
อืม ครับครับครับคือก็แน่นอน
คือแล้วอาจารย์มองว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาโอเคมันคงไม่ใช่แบบเอ่อทักษิณโมเดลจ๋าละแต่ว่าก็จะทำยังไงที่จะไม่ไม่ต้องเข้าเรือนจำเลยอย่างตอนนี้บอกว่าจะจะไปใช้ไอ้ระเบียบอะไรวะที่เขาเรียกเออระเบียบเรื่องการคุมขังนอกเรือนจำอ่ะที่ออกระเบียบมาปีสองห้าหกหกน่ะ
อ๋อ อืม
เอ่ออาจารย์ว่าถ้าทำอย่างนั้นจะจะจะได้ไหม
ครับ
จะโดนคนนินทาหมาดูถูกไหม
โอ้แต่
อืม
คุณรัชพลก็รู้ทุกวันนี้คนดินทาหมาดูถูกมันเขาแคร์ซะเมื่อไหร่ล่ะครับ นึกออกไหมครับถ้าเขาทำก็ทำได้ นะฮะอยู่ที่ว่าคือใจแข็งพอหรือเปล่านะครับผมว่าเขาก็มาได้แต่ว่าคดีความทุกอย่างมันต้องเบ็ดเสร็จอ่ะคือพี่ถ้าอะไรทุกอย่างมันมันยังไม่เข้ารูปเข้ารอยเนี่ยผมคิดว่าถ้ายังไม่มั่นใจก็คงไม่มานะครับแต่ท้ายสุดเนี่ยที่นักวิเคราะห์เชื่อว่าปีหน้าโดยจะเอาช่วงไทม์ไลน์วันสงกรานต์อะไรต่างๆเนี่ยจะช้าจะเร็วคุณยิ่งลักษณ์ก็ต้องกลับมานะครับแต่ต้องดูอีกนะว่ารัฐบาลในอนาคตอ่ะช่วงสงกรานต์ยังเป็นรัฐบาลคุณแพทองธารอยู่หรือเปล่าถูกไหมครับเพราะคดีความมรสุมอะไรต่างๆข่าวลือข่าวอะไรต่างๆเนี่ยมันมันเยอะนะครับเห็นไหมว่าเอ๊ะคุณทักษิณไปหาเสียงหนักหน่วงขนาดเนี้ย
อืม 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 อืม
เพื่อเตรียมการในอนาคตจะยุบสภาหรือไม่ถูกไหมครับโหมโรงอะไรต่างๆใช่ไหมครับประหนึ่งว่ากลัวว่าจะไม่ได้หาเสียงแล้วรีบหาเสียงเต็มที่เลย นะครับ
อืม
อืม
โดยใช้เวทีเลือกตั้งนายกอบจอุดรเพื่อทำเร่งให้มีผลงานเนี่ยใช่ไหมครับคือเอาจริงๆไม่จำเป็นต้องต้องไปตีปี๊บหรือขับเคลื่อนโดยคุณทักษิณเองหรือเขาชั่งตวงแล้วว่าการมีคุณทักษิณมันคุ้มค่ากว่าเพราะว่า ชี้วัดแล้วว่าคุณแพทองธารยังไม่แสงยังไม่ออร่าแสงยังไม่ชายเพียงพอที่จะพยุงความรู้สึกว่าคนให้เกิดความหวังได้ดังนั้นคุณทักษิณจึงเป็น center เป็นทุกอย่าง นะครับทั้งเป็นมีทั้งกองเชียร์กองแช่งหรืออะไรต่างๆเนี่ยให้คนโฟกัสไปตรงนี้เห็นไหมคุณทักษิณเปรยมาเงี้ยเงินหมื่นบาทใช่ไหมสักพักกรมเคาะหนึ่งหมื่นบาทวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมครับทัน
อืม
ครับ
มกราเลยก่อนตรุษจีนเลยเอ็นช่วงตรุษจีนเลยเนี่ย ทุกอย่างมันเอออกันไปหมดใช่ไหมครับจะไม่ครอบงำครอบครองกันได้ยังไงอ่ะใช่ไหมฮะถ้าพูดกันอย่างนี้
อืม
เอาล่ะเขาก็บอกมันเป็นนโยบายพรรคเผอิญคุณทักษิณได้ยินมาอะไรมาก็ใดๆก็แล้วแต่แต่มันปฏิเสธความรู้สึกของผู้คนที่ติดตามข่าวแบบนี้ไม่ได้ นะครับ
อืม
อืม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 นะครับ อันนี้อาจารย์แต่อาจารย์เชื่อว่านะไม่น่าจะมาใช่ไหมเดือนเมษายน
ผมก็ยืนก้อนหินนอนถามทางผมว่าไม่น่าจะใช่คือดูสถานการณ์ทางการเมืองว่ามีเสถียรภาพมากน้อยแค่ไหนคุณอย่าลืมสิครับว่าเอาจริงๆนะสองเดือนจะเข้าร้อยวันเนี่ย ปัญหาสำคัญอย่างคือที่สำคัญที่สุดคือวุฒิภาวะหรือการที่จะ แสดงให้เห็นความเป็นผู้นำของนายกรัฐมนตรีประเด็นทางการเมืองนายกรัฐมนตรีเลี่ยงเลี่ยงไม่ตอบ
โอ้โห การหวังเหรอ
โอ้เอาผมก็คิดว่าคนมาถึงจุดเนี้ยจะปรับจะยกระดับอะไรได้คุณรัชพล คืออะไรที่เป็นการเมืองจะเลี่ยงที่จะไม่ตอบเลยไง
ครับ
นะไม่รู้ถามคุณพ่อถามนั่นคือแบ่งเบาภาระอะไรต่างๆมันเกินไป
ก็เมื่อวานเขาไปแสดงวิสัยทัศน์แล้วเห็นเห็นไหมล่ะ
อืม
เห็นแววไหมล่ะในฟอบอ่ะ
อืมหมายถึงหมายถึงใครหมายถึงใครหมายถึง
หมาย
หมายถึงนายกนายก
หมายถึงท่านนายกเสก
แหมผม ก็แถลงอ่ะนะครับวิสัยทัศน์คือคุณแพทองธารก็จับใจความได้ช็อตหนึ่งระดับหนึ่งเวลาที่จะสรุป brief เนี่ยแต่เวลาจะตอบคำถามสื่อมวลชนไงคุณรัชพลคุณพัฒพงศ์เราต้องการคืออ่าอะไรอะไรไหวพริบอะไรความรวดเร็วขนาดนั้นว่าท่านจะทำอะไรต่อไป
อืม
นะครับแต่ถ้าจะไปแถลงเปิดงานหรือที่จะรู้ธีมที่จะมาพูดอะไรเนี่ยโอเคคุณแพทองธารทำได้สอบผ่านในระดับหนึ่ง นะครับแต่เมื่อเทียบ
ครับ
คือเมื่อวานเมื่อวานอาจารย์คงยังไม่ได้ดูมั้งฮะที่เขาไปวันออนวันกับเอ่อพิธีกรฟ็อกซ์เนี่ยมันอันนั้นเป็นเป็นเวทีที่
คุณเศรษฐา ไม่ เอาไหม ครับ
กล้าเกินไปในทัศนะ
อืม
อืม
ผมนะ
อืม
บ้ายังไงมาแชร์ผมฟังซิว่า
แล้วมัน ฆ่าตัวตายว่ะ
อืม
อีกแล้วใช่ไหมอีกแล้วใช่ไหม คือหลายๆเรื่องคือการใช้คำคือของตัวนายกรัฐมนตรีอะก่อนไปที่ไปเปรูอะคุณรัชพลคงได้ดูบทสัมภาษณ์ที่เกี่ยวเรื่องเกาะกูดหรือเปล่า
อืม
คำคำหนึ่ง
อ่า
อ๋อ
ที่คน
อ่าอ่า
ครับครับ
ว่า ว่าประเทศเพื่อนบ้านเว้น ที่เกาะให้เงี้ยโอ้โหเท่านั้นแหละถูกไหมครับว่าการทำความเข้าใจหรือการชี้แจงแถลงไขของท่านเนี่ยมันกลายเป็นหมู่บ้านกระสุนตกได้เหมือนกันนะบางทีผมเข้าใจว่าหลายครั้งหลายครานะที่ท่านเลี่ยงที่จะไม่แสดงความเห็นเพราะเพราะประเด็นอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า
ถูกไหมครับดังนั้น
อืม
พอเห็นชั่งตวงอะไรใดๆแล้วแต่จะต้องเอาคนที่มีภูมิคุ้มกันแบบอะไรแบบทะลุมิติเลยเลยขีดไปแล้วอย่างคุณทักษิณเนี่ยนะครับมารับแทนทุกอย่างจะพูดอะไรแกไม่แคร์เราอีนางกังขอบใช่ไหมแย่เย้าได้หมดอ่ะแม้ว่าคนจะหมั่นไส้เออไปกินมาม่าไปนู่นไปเนี่ยแต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นการพูดหวังเพื่อวัตถุหวังเป้าหมายนะเบี่ยงเบนความสนใจหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เพราะรู้อยู่แล้วว่าทำอะไรคุณทักษิณไม่ได้ในแง่คุณจะบ่นจะแจ้งยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคุณทักษิณแกไม่แคร์หรอกแต่มันได้พื้นที่พื้นที่ข่าวทางการเมืองเพื่อดึงความรู้สึกไปแล้วก็อะไร
ครับ
อ่าพยุงสถานะรัฐบาลของคุณแพทองธารที่คนกำลังสนใจเนี่ยหันความสนใจไปยังที่คุณทักษิณแทนทั้งหมดนะครับ
อืมอืมอืมแต่ แต่ถ้าเอ่อดูเอ่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยังไงมันก็แยกกันไม่ออกนะอาจารย์นะมันไม่ได้เบนความสนใจไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่มันดูทั้งภาพรวมเนี่ยนะฮะผมว่ามันยิ่งเอ่อคุณทักษิณเคลื่อนไหวมากเนี่ยรัฐบาลมันก็นะดูจะ ขาดความน่าเชื่อถือลงไปเรื่อยๆนะอาจารย์นะ
ไม่ถือเพราะว่ากลายกลายเป็นว่าวันเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยถ้าสมมตินะครับ สมมุตินะผลการเลือกตั้งเป็นแบบช็อกเซอร์ไพรส์เนี่ยพรรคประชาชนสามารถคือฝ่าด่านว่าอะไรการดูถูกดูแคลนได้เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าสิ่งสำคัญปัจจัยมูลเหตุเลยคุณทักษิณล้วนเลย นะฮะคือถ้าคุณทักษิณไม่ออกตัวเนี่ย
อืม
เฉพาะลำพังตัวผู้สมัครเขาก็มีความนิยมความเข้มแข็งสสในพื้นที่เจ็ดบวกสองอ่ะนะครับรวมไทยสร้างไทยที่มาทำงานแปรพรรคเอาใจมาอยู่กับเพื่อไทยเนี่ยมันแทบจะกินพื้นที่อยู่แล้วนะครับเท่ากับว่าไปช่วยหาเสียงให้พรรคประชาชนน่ะ
ครับ
นะครับแต่ขณะเดียวกันผมคิดว่าเอาล่ะพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ได้ประมาทก็มองที่ว่ามันค่อนข้างชัวร์แหละแต่คุณทักษิณยืมภาพของพรรคอ่าของพรรคเพื่อไทยแล้วก็ใช้เวทีอุดรเนี่ยมาขยายผลเรื่องของนโยบายรัฐบาลเป็นการตีปี๊บเป็นการเอาป้องปรามนะครับการเดินเกมของพรรคก้าวไกลแล้วสะกดนะจิตหมู่ด้วยว่าไอ้ภูมิใจไทยกำลังแข็งแกร่งขึ้นมาเนี่ยเพื่อไทยต่างหากเป็นเบอร์หนึ่งในภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหวังผลทางยุทธศาสตร์ทางการเมือง
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าผลเป็นเป็นช็อคเซอร์ไพรส์เป็นคะแนนเอ้ยประชาชนแบบสมมตินะฮะอาจจะไม่ชนะหรือแบบสูสีเบียดกันเนี่ยโอ้คราวนี้แหละผมคิดว่าปัจจัยสำคัญเนี่ยมาจากที่คุณทักษิณเป็นหลักเลยที่ทำให้มีผลเป็นแบบนี้
อืม
แต่เชื่อเถอะเขาก็บอกว่าไม่ได้โทษคุณทักษิณนะอาจจะโทษที่ตัวผู้สมัครก็ได้ถ้าสมมติผลมันเป็นตามเป็นไปตามที่คาดการณ์
ไม่แต่อาจารย์อาจารย์พูดอ่ะถูกนะฮะคืออย่าไปโทษผู้สมัครเลยนะฮะเพราะว่าแกพูดบนเวทีเองนะฮะจำชื่อผู้สมัครไม่ได้คิดถึงผมเบอร์สองเลือกทักษิณ
ครับ ครับ ครับครับก็อาจจะมีคนล้อแหละมันก็เป็นเกมที่น่ารำคาญนะแต่แต่ความที่น่าเศร้าใจอะไรรู้ไหมว่า
ถูกไหมฮะ
คือเอาเรื่องการเมืองระดับชาติไปผูกและไป อะไรปิดพื้นที่ความเข้าใจถึงบทบาทของการเมืองส่วนท้องถิ่น ใช่ไหมครับแทนที่ว่างบประมาณหรือการเก็บภาษีท้องถิ่นจะทำอะไรอุดรจะพัฒนายังไงภายใต้นายกอบจเนี่ยแต่เอาไปผูกติดกับเชื่อมโยงกับนโยบายกับแกนส่วนกลาง
อืม ครับ
นะครับเอาละบางทีมันเป็นความสะดวกอะนโยบายส่วนกลางกับท้องถิ่นมันจับมือร่วมกันได้แต่เราก็เข้าใจเพราะตระกูลทางการเมืองบางตระกูลเนี่ยผูกขาดเลยอบจสสรัฐมนตรีเป็นคนตระกูลเดียวกัน
อืมอืม
โอเคงานมิติท้องถิ่นงานการเมืองระดับชาติมันก็เลยขับเคลื่อนเงินลงไปได้เราเข้าใจกันอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่จะให้ประชาชนมีความรู้การมีส่วนร่วมเนี่ยควรต้องมองให้อุดรมีปัญหาอะไรน้ำท่วมทุกปีใช่ไหมอะไรต่างๆเนี่ยจะพัฒนาสิ่งปลูกสร้างสาธารณูปโภคอะไรยังไงเนี่ยควรจะอธิบายตรงนั้นมากกว่า ใช่ไหมครับแต่ว่าเอาไปผูกเรื่องเงินหมื่นหรือเงินกองทุนหมู่บ้านอะไรต่างๆการแก้ปัญหายาเสพติดอะไรเงี้ยถูกไหมครับ
อืม ครับ
บอกท่านรังเกียจคนค้ายาเสพติดจนเขาแซวอ่ะแหมจัดการพวกพ่อค้าแป้งอะไรให้ได้ก่อนสิอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
อืมอืม
อืม
อืมอืม
และวันนี้อาจารย์ลุ้นยังไงฮะคดีมาตราสี่เก้าเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ผม เอาจริงๆนะเพื่อ
ฟันธงเลย
ผมคิดว่าแนวอาม่าในโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าน่าน่าจะรับ นะครับ
รับเหรอ
อืม
เพราะว่า
ด้วยเหตุผล
อ่าด้วยเหตุผลว่าเป็นหนึ่งเป็นประเด็นที่สาธารณชนให้ความสนใจสองและประเด็นหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างจะรุนแรง
อืม
นะครับแล้วเกี่ยวพันกับกระบวนการยุติธรรมคืออย่างน้อยเนี่ยกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ครับ
ต้องควรไม่ควรสั่นคลอนไปมากกว่านี้ใช่ไหมครับ
อืม
ถามเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญได้เอาข้อมูลเอกสารรายละเอียดต่างๆมาศึกษาจากกรมราชทัณฑ์จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติโรงพยาบาลตำรวจต่างๆเนี่ยหรือจากกสมด้วยคืออะไรต่างๆที่เป็นข้อกล่าว
แต่มันอันนั้นมันก็คดีมันก็คดีชั้นสิบสี่นะแต่มันไม่
ที่ศาลมันผมคิดว่าจะทำให้ประชาชนคลาย
เออ
เกี่ยวกับมาตราสี่เก้าไงจ๊ะ
เออ
อ่ะมันแค่เป็นประเด็นหนึ่งในหกประเด็น
เออ
ก็ไปอีกอีกไปฟ้องต่างหากไปสิใช่
คืออาจจะไม่
อืม
ไหมอืม
คุณใช่คุณและคุณพัฒพงศ์จำได้ไหมว่าตอนที่คุณเศรษฐาเนี่ยท่านก็รับเป็นบางเรื่องนะที่บางเป็นบางประเด็นใช่ไหมครับ
อ่า
ไม่จำเป็นต้องรับอย่างกรณีคุณทักษิณไม่ต้องรับทั้งหกข้อ
โอ้ใช่ใช่
ถูกไหมครับอาจจะรับหนึ่งในหกหรืออย่างเงี้ยอย่างเรื่องของเกาะกูดหรืออะไรต่างๆมันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นประเด็นเซนซิทีฟเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยอาจจะยังไปไม่ถึงท่านอาจจะไม่รับก็ได้
อ่า อ่า
แต่บางเรื่องบางราวอะไรต่างๆเนี่ยนะครอบงำอะไรต่างๆเนี่ยนะหรือการไปบ้านจันทร์สองล่าคือบางเรื่องเนี่ยสังคมก็อยากจะรู้ถูกไหมครับศาลเองก็ทำตัวต้องทำเป็นหน้าที่บทบาทนะฮะให้ให้ให้สังคมคลายซึ่งสงสัยมันก็เป็นประโยชน์ถ้าคุณทักษิณเคลียร์ตัวเองขาดได้ได้มาชี้แจงได้ทำสำนวนเอกสารต่อสู้กันเนี่ย
อืม อ่า
มันก็เป็นเวตรงนั้นนะครับผมเป็นทิศทางการต่อสู้แบบนั้นผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยผมก็เชื่อว่าจะรับแต่ด้วยเหตุผลอะไรมูลเหตุอะไรเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกรณีของนายกเศรษฐาก็ได้นะครับ
อืม อืม แต่ถ้าเทียบกับคดีนายกเศรษฐาผมว่าก็คนละคนละคือเราต้องยึดหลักมาตราก่อนไอ้มาตราที่ถูกฟ้องเนี่ยฟ้องสองคนก็คือพิชิตกับกับตัวนายก
อืม ครับ อ่า
เศ
ครับ
ตัวนายกใช่
รษฐาใช่ไหม
อืม
กายจริยธรรมใช่ครับ
เอ่อซึ่งมันมีความเชื่อมโยงว่าเอ่อถ้าพิชิตไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรนะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วก็จบไป
อ่าก็จบไป
ก็คือจบไป
อ่ามันก็เข้าใจได้แต่ว่าเอ่อนายกเศรษฐายังอยู่ในตำแหน่งก็เลย
เข้าใจได้
อืม
พิจารณาแต่ไอ้กรณีนี้เนี่ยที่กำลังพิจารณาเนี่ยไอ้มาตราสี่สิบเก้าแล้วมันมีหกประเด็นเนี่ย
ครับ
อืม
ครับ
เขาก็ต้องยึดที่มาตราสี่สิบเก้าสิไอ้หกประเด็นมันเป็นเรื่องเอามาเป็นองค์ประกอบว่าทั้งหมดนี่แสดงให้เห็นว่า
อืม อืม
เอ่อ เป็นอะไรนะเอ่อขัดมาตราสี่สิบเก้าเนี่ย
อ่า
ล้มล้างการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ประกอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยใช่ไหม
อืมอืม
เอางี้คุณรัชพลนักนิติศาสตร์นักรัฐศาสตร์ยังเห็นแย้งกันได้ผมไม่กล้าก้าวล่วงวิธีคิดของศาลรัฐธรรมนูญนะบางทีไอ้เราที่เราคาดไม่ถึงเนี่ย
อืม อ่า
ท่านก็มีมุมมองที่น่าสนใจขึ้นมาใหม่ๆได้เนี่ย
อ๋อ
นะครับ สิ่งที่คุณรัชพลพูดเนี่ยผมเห็นด้วยน้ำหนักอ่ะใช่เอามาตราเป็นหลักแต่หลายครั้งหลายคราอย่าลืมว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านท่านใช้หลักรัฐศาสตร์มาจับ
อืม
หลายๆครั้งหลายคราบอกหลักกฎหมายซึ่งเฮ้ยสงสัยแต่ศาลหลังๆท่านใช้ digital footprint มาทำงานด้วยไง ซึ่งมันอาจจะย้อนแย้งของหลักการของกระบวนการกฎหมายเนี่ยถูกไหมครับ
อืม
อืม
เนี่ยกรณีของพรรคประชาชนก้าวไกลเดิมเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลยเรื่อง digital footprint กรณีคุณเศรษฐาก็เกี่ยวข้องไม่ได้เลยเรื่อง digital footprint นะครับ
อืม
ครับ
น่าสนใจนะผมบางทีเนี่ย
อืม เออมุมนี้น่าสนใจนะฮะ
ผมก็ไม่กล้าก้าวล่วง
อื
digital footprint เนี่ย
ม
นะครับอ่ะ
อืมอืม
ครับ
นะฮะเดี๋ยวจะได้ตามกันต่อ
เพราะนั้นอาจจะรับ บางประเด็นว่างั้นใช่ไหมฮะอืม
อืมอืม
ใช่ครับไม่ไม่ไม่เป็นทุกข้อในมุมมองของผมนะ